ช่วงนั้นมันหนาวปีนั้นมันหนาวดีเนาะพี่เนาะ
ปีนี้ก็หนาว
หนาวเลยพี่
หนาว
โอ้แต่นี่มันบ่ายโมงแล้วก็ยังว่า
ตอนนี้มันบ่าย
จำได้ว่าแล้วอันนี้พี่เลี้ยงปลาไหมครับนี่
ก็เลี้ยงปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
ชั้นบนก็พักอาศัยได้นะพี่
พักได้ เนี่ยมันจะเป็นเวทีในตัว
โอ้
คือได้ถึงบ้านเนี่ยเป็นเวที
เป็นเวทีในตัว
คนนั่งก็ พอมานั่งอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างก็แคมปิ้งก็ได้
ใช่ นี่ก็
เอ๊ะตอนนั้นตรงนี้พื้นที่พี่ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมฮะ
เป็นลานเฉยเป็นลานดินเฉยตรงเนี้ย
อ๋อ ด้านบนเป็นระเบียง แล้วเขาพักอาศัยได้กี่คนนะ
ก็พักข้างบน
ห้องน้ำก็อยู่ข้างล่าง
ห้องน้ำอยู่นี่
ครับ
ข้างบนนั่นแหละที่ว่ากางเต็นท์ไว้น่ะคือ ก็พักกันอยู่ในเนี้ย
อ๋อ ครับ
ใน
อันนั้นเป็นเดี่ยว เหมือนเดิม
เป็นที่พักส่วนเหมือนเดิมก็จะมีมุ้งลวดไม่ต้องกางเต็นท์ เข้านอนได้เลย
เดี๋ยวนี้พี่คิดค่าบริการยังไงครับ
ก็คิดหัวละ200เหมือนเดิม
หัว200เหมือนเดิม โอเคเลย ถ้าอาหารเช้าด้วยก็เพิ่มคนละ
ก็ มื้อละ80 บาท
อ๋อครับ โอเคโอ้พี่ยังทำถ่านเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ได้ทำเนี่ยเพียงผมเป็นโรงถ่านเหมือนเดิม
ถ่าน เผาอยู่ยังกำลังอบมันอยู่
อืม ก็กะมานั่นแหละพี่กะว่าปลายฝนต้นหนาว เบอร์โทรพี่เบอร์โทรอะไรนะครับ
0819998638
0819998638
ถามช่างน้อยก็ได้